เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องจะพาไปเที่ยวทะเล ไปรถคันไหนคะเนี่ย
คันนี้เลยค่ะ
เออ รถนักเรียนเลย โอเค ไปกันเล
สวัสดีค่ะ
ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ningning Strawberry Juice นะคะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านพักเบอินนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะ
นี่เป็นบ้านพักที่กัมพูชานะคะ
เข้ามาเลยค่ะ
หนิงจะพาไปดูบ้านพักนะคะ โอ้
เดี๋ยวไปดูภายในบ้านพักกันเลยค่ะ
ค่ะ
ชั้นล่างนะคะก็จะมีห้องนอนหนึ่งห้องค่ะ
โอ้ เหมือนที่ไทยเลยนะคะเนี่ยวิลล่า เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะว่าข้างนอกเป็นยังไง บรรยากาศเป็นยังไงแล้วก็ข้างบนมีกี่ห้อง แน่
มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะทุกคน
มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ไหนคะ ว้าว
สวยมาก มีปืนฉีดน้ำด้วย
คืนนี้ได้เล่นการสนุกแน่ๆเลย เดี๋ยวให้พี่หนิงหนิงนะคะ พาไปดูข้างบนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ไปค่ะเด็กๆ
เดี๋ยวเราไปดูห้องแรกที่ด้านล่างกันเลยนะคะ ด้านล่างก็จะมีห้องเดียว นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำดูเรียบหรูแล้วก็ดูไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะคะ
<laughs>
ก็คือเนี่ยคือแบบอิฐอะไรเขาฉาบดีนะคะ แล้วก็ทำให้ดูไม่ค่อยสกปรก
อืม
อันนี้ก็คือวางของแล้ว แต่ก็คือตอนแรกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถึงจะว่าไม่เห็นของแล้วกันนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นที่นอนนะคะ
เอ๊ะแล้วข้างบนมีกี่ห้องคะ
ข้างบนมี3ห้อง
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน
จำไม่ได้นะคะว่าด้านบนมี3หรือ4ห้องค่ะ แต่เราขึ้นไปดูกันก่อนนะ
ไปเลย ว้าว สูงจังเลย
โอเคค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ
อันนี้คือชั้น
อันนี้คือห้องแรกเลย
ของชั้น2นะคะ นี่มีห้องนี้แล้วก็ยังมีห้องนู้นด้วย
มีหนึ่งห้องค่ะ เป็นประตูกระจกด้วย
โอ
นี้่ แล้วตอนนี้ก็จะเป็น
เก๋ๆนะคะเนี่ย อันนี้เป็นแบบเหมือนห้องเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีแต่ที่นอนนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำอันนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ
อืม
เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าใหญ่เพราะอะไร นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกเตียงนึงค่ะ เป็นเตียงแบบใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีโซฟาด้วย ส่วนตรงนี้จะเป็นทีวีค่ะ ทีวีก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะสำหรับบ้านพักเนาะ
เอ๊ะ
ว่าใหญ่
ทางนี้จะเปิดออกไปได้ไหมคะเนี่ย
ลองดูไหมคะ มันไม่ได้อยู่
ค่ะ
ลมแรงมาก
อ๋อ
คือออกมาได้นะคะ ออกมาทางตรงนี้ จะเป็นแบบระเบียงอะไรอย่างเงี้ยมาจับลม
อืม
ซึ่งที่นี่ก็ลมเย็นนะคะ เพราะมันอยู่ด้านบนด้วยแล้วก็แบบ
นี่นะคะ
ตรงนี้เขาทำร่มค่ะ
เป็นวิวด้านบ้านพัก เดี๋ยวไปดูห้องอื่นต่อ
ค่ะห้องต่อไปนะคะ อันนี้ด้านหลังเลย
ตรงนี้เหมือนเป็นชั้นลอย ว้าว เปิดไฟแล้ว หนิงดูข้างล่างนะคะ สมาชิก ว้าว
ว้า
ตามน้องหนิงหนิงต่อ
ว ไปที่ห้องต่อไปเลย นี่ค่ะ ห้องนี้ก็สวย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเตียงนอนของตัวเองค่ะ
ที่นี่ลมแรงมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ เหมือนเป็นเก้าอี้เอาไว้ให้นั่งเล่น
ที่นี่เขาทำพับผ้าเช็ดตัวเป็นรูปหาดเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
ไปดูโซนห้องน้ำของห้องนี้บ้างนะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันค่ะว่าใหญ่ไหม โอ้
โอ้ ดูห้องน้ำห้องนี้สิคะ
ห้องน้ำนี้มีอ่างด้วยค่ะ
ว้า
ว้า
ว
ว
ห้องนี้สุดยอดไปเลย
อยากอยู่ห้องนี้ทุกคน
เดี๋ยวเราค่อยเลือกนะ
อย่างที่บอกไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นดาดฟ้านะคะ แล้วก็อันนี้น้องหนูค่ะ ชื่อยาย่าเนาะ แต่เราจะไม่ได้ออกไปนะคะ เพราะว่าด้านนอกเนี่ยร้อนมาก น่าจะแสบเท้าน่าดูนะคะ
แต่ดูลมสิคะ ลมแรงมากๆจริงๆเผื่อมีจัดปาร์ตี้ด้านบนได้
ลมแรงแต่ก็ยังร้อนนะคะ
เดี๋ยวไว้ตอนกลางคืนเราค่อยขึ้นมาใหม่นะคะวิวด้านนอกนะคะ อุ๊ย ใครมาจับกระโปรงเนี่ย จ๊ะเอ๋ Yeah Water swimming pool อุ้ย อุ้ย ลมแรงมาก กระโปรงพัดหน้าเลย เอาอะเอา
ไม่ใช่ថត3នាក់នេះគេទៅចោលហើយនេះ
ได้เวลาเก็บภาพสวยๆแล้วจ้า
ดารานะคะ สวยมากเลยค่ะ ขี่เจ็ตสกีแล้วนะคะ ไปเลยนิ้ง
ที่นี่นะคะเขาก็มีการให้เช่าเจ็ตสกีด้วยค่ะ เป็นการนั่งเจ็ตสกีครั้งแรกของหนูเลยนะคะ ตื่นเต้นมาก
ចេញមកแล้ว
ไปกันเลย
យ៉ាយ៉ា
<laughs>
ណាទីទៅណាអូដេញង
สามารถเล่นเจ็ตสกีได้จากหลังบ้านของเราเลยนะคะ วิวก็สวยมากเลยค่ะ หนูชอบมากๆเลย
វីដេអូអូតត
แก๊งเจ็ตสกี เป็นไงคะ อยากมานั่งเจ็ตสกีเลยละสิ
Bye.
អត់មានអាវពោងអត់មានអាវពោង
ก่อนตะวันจะตกดินก็มาถ่ายภาพแก๊งเจ็ตสกีก่อนนะคะ แล้วค่อยไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำกันค่ะ
Swim. Hello, swim, swim. สนุกไหมคะ เอ๊ะกระจิวเย้โอ้โห Hello, hello. Can you swim? Little girl, little girl.
Are you sure? Are you sure?
Yeah, what? Yes. Say again. Wow. Can you do it? <laughs>
Best day ever, right? We're gonna stay here for 3 or 2 more days.
นิ่งนิ่ง
It's insane.
นิ่งนิ่ง <laughs> โด
พระอาทิตย์สวยมากเลยนะคะกำลังจะตกดินแล้วค่ะ นี่ บรรยากาศน่าถ่ายรูปมาก เดี๋ยวไปดูกิจกรรมก่อนนอนกันนะคะ มานวดหลังสักหน่อย
นะเล่นเกมนะคะ
เอ้ยเอ้ยโอ้จอยมาเฉินมาเอ้ยเอ้ยเอ้ย 1 9
เย้ ว้าว
អាយ៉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 ា 3 15 500ហើយ អូអស់លីងអស់លីងយ៉ាយ៉ាមកហើយអស់លីងអស់លីងអត់ដែរអត់ណា
យ៉ាយកមកហើយ
ดูหนังก่อนนอนค่ะ
Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, this feels like the sweetest
มาดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ ก่อนที่จะไปเกาะกันดีกว่าค่ะ
It's amazing. At the same time, how you take my breath away. Oh yeah.
ค่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูห้องน้ำนะคะ แบบละเอียดละเอียดให้ดูค่ะ นี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำแบบ automatic นะคะ ก็คือตรงนี้ถ้าเวลาเราเดินไปเนี่ยมันจะเปิดฝาโถส้วมค่ะ นี่ แบบเจ๋งมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่างสีทองค่ะทำให้ดูสวยนะคะ
แถมนะคะห้องน้ำนะคะ ตรงที่นั่งเนี่ยก็ยังมีการปรับอุณหภูมิด้วยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
อืม
อันนี้ก็คืออุณหภูมิ37นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำอะไรแล้วอยากแช่น้ำก็มาตรงนี้ได้
อืม
แต่ก็จะต้องล้างอ่างก่อนนะคะ
สระว่าย
เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างมีแมลงเยอะนิดนึง
อืม โอ้ สูงมากโอ
ใช่ด้านบนก็จะเป็นกระจกนะคะ
้
มองก็ร่มรื่น
มาสูดอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้ารับลมเย็นๆบรรยากาศสวยๆ แล้วก็มาถ่ายรูปกันนะคะ เก็บตกก่อนที่จะไปเกาะค่ะ หากใครมองหาที่พักที่ไม่ไกลจากพนมเปญนะคะ อยู่ที่จังหวัดกำปอตก็อย่าลืมมาพักที่นี่ได้นะคะ แนะนำเลยดีมากๆ
ขอเก็บภาพก่อนที่จะไปที่เที่ยวที่อื่นในกัมพูชานะคะ แต่ถ้าทุกคนฟังดีๆ ในคลิปหนูแอบ spoil ด้วยนะว่าหนูจะไปที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูด้วยนะ บ๊ายบาย รอดูคลิปต่อไปด้วยนะ
Straight into my heart.